สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน บะหมี่หมูแดง ป็อกป็อก สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้บิ๊กหอยคนบ้านๆ สินำเสนอเมนู บะหมี่หมูแดง ป็อกป็อกป็อก by บิ๊กหอย in Korea ครับผม คอยติดตามครับ โอเคพี่น้อง เอาเตรียมหั่นหมูไว้รอพี่น้อง หั่นหมูไว้แต่ใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็จะอบกัน เดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อย หั่นหมูก่อนพี่น้อง ประมาณนี้ละ หั่นหมูไว้แล้วเราก็เตรียมเครื่องหมัก เอาเดี๋ยวชมการหมักพี่น้อง เอาต่อไปเป็นการเตรียมเครื่องหมักหมูแดงพี่น้อง เดี๋ยวให้นางเอกประจำช่องบิ๊กหอยคนบ้านๆ เป็นผู้จัดการครับผม เอามีหยังแน่ ลุยนางเอก
ใส่เข้าไป ส่วนผสมมี เครื่องหมักหมูแดง เกลือ น้ำผึ้ง น้ำ
เอาเทเครื่องลงไปนางเอก ผงหมักหมูแดง เทลงไป ตามด้วยเกลือ สูตรบ่ตายตัวเด้อพี่น้อง นั่นละ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง แทนน้ำตาลนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขามีน้ำผึ้ง by บิ๊กหอย in Korea นี่ละ ใส่เข้าไปหมด เออ นั่นละ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำผึ้งจะได้หอม น้ำตาม นางเอกน้ำตาม จัดแซ่บๆ หมูแดงเฮามื้อนี้ บะหมี่หมูแดงป็อกป็อก by บิ๊กหอย in Korea ป๊อกป๊อก บะหมี่หมูแดงป๊อกป๊อก บะหมี่แห้งหมูแดงนะพี่น้องเด้อ บะหมี่แห้งหมูแดงป๊อกป๊อก คนเข้าไปนาง คนเข้าไปนางเอก
น้ำได้ที่แล้วก็พี่น้องก็สิเอาหมูลง
เอาลงนางเอก เอาลง
หมูลงเด้อ
ไป เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง หมักไว้โดนปานใดนี่
หมักไว้ชั่วโมงหนึ่ง
หรือโดนกว่านั้นแฮ่งดีแม่นบ่
โอ้ย โดนกว่านั้นแฮ่งดี
โดนกว่านั้นแฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยชมกัน ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังมัน พี่น้องเด้อ ค่อยชมกัน ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังมัน มันเข้าเนื้อมัน หมักไว้ เอา คอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปเฮา อยากหยังแซ่บๆ คิดอยากหยังก็เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง บ่มีป๊อกๆ บ่ได้กินโดนแล้วแต่มานี่ อ้าว เห็นบ่
พอดีมันก็สิเข้า เฮาก็ไปเตรียมผักเฮาใส่จานไว้ดี
เอามีทุกอย่างเลยตัวเฮา งานอดิเรกมันบ่นี่ บ่
A few moments later.
เอา ได้แล้วบัดนี้พี่น้อง โชว์ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ยกเบิ่งแหน่ พอน โอ้โห เอฟเอฟ จะว่างแห้งมีถืกเสือกันพี่น้อง <laughs> นั่นละ เดี๋ยวก็สินำไปอบพี่น้อง ไปเบิ่งตอนอบไป ไปนำกัน ไปเบิ่งตอนอบ เอาได้แล้วพี่น้อง ทำการเอาใส่หม้ออบแล้วบัดนี้ คีบขึ้นนั่ง มา มันสิหลุดมือ จับเลย ยังกับบ่คักซ้อมือดอก ใส่ลงไป เหลือไว้แต่เฮ็ดอันหยังก็ข้าวหมูแดงอีกบ่
ข้าวหมูแดงกับน้ำมันตัวเหลือก็เฮ็ดข้าวหมูแดง
เหลือน้ำมันไปเฮ็ดข้าวหมูแดง อ่ะ ปิดฝา เปิดไฟ เตรียมถ้าอบบัดนี้ หมุนหมุนนางหมุน โอเค เรียบร้อย เอา แล้วแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาคีบลง สิเตรียมตัวซอยแล้ว การหั่นพี่น้อง เดี๋ยวสิให้นางเอกประจำช่องหั่นให้เบิ่ง เอา หั่น หั่นยายหั่น นั่นละ โอเค หั่นงามๆ หั่นงามๆ คือเจ้าของได้แม่ล่ะ ไป หั่นไป อื้อหือ อื้อหือ เอาจัดจานแล้วแล้วจังน้อยนี่สิมากินให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อหั่นหมูอยู่จังน้อยนี่แล้วแล้วก็สิจัดจานงามๆมากินนำกันพี่น้องเอาไปครับ เอามากินกันบัดนี้พี่น้อง ลุย
จัด
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงป็อกป็อก เอายาย มา ตักให้นางเอกก่อนพี่น้อง
พ่อเอาหมูใส่หมูใส่
หมูใส่นี่ ปรุงมาแล้วพี่น้อง ปรุงมาแล้ว หมูแดงรสชาติมันเดี๋ยวชิมก่อน
พี่น้อง คำเอฟๆ พี่น้อง หมูแดงยั่ว
ได้การ ได้การ ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง
แซ่บ
กลมกล่อม รสชาติพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเด้อ
แซ่บๆ
พันพัน ใช่ มีหมูแดง
เลิกกินโดนละ
ป็อกป็อก
บ่ได้กินโดนแล้ว ขึ้นชื่ออยู่นั่นเนี่ย
ลองไปเฮ็ดไปทำเบิ่งพี่น้อง หมูแดง ครับ
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
มีหยังสิมาเฮ็ด มาสู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ จานใหญ่อลังการพี่น้อง แซ่บๆ เอากันเลย
หมูแดงที่พ่อเฮ็ด
หอมน้ำผึ้งหมูแดงพี่น้อง
อีกคำ
เอาหลายๆ อันหมดเลยฮะ กินได้บ่
ได้อยู่ สิหลายแต่ละ พอ
บ่หลายหรอก
โอ้ ตอน
มีป็อกป็อกหมูแดงเลยวะ
ก็เลยกินสมอยากบ่
แซ่บพี่น้อง บะหมี่หมูแดง บายบิ๊กหอย in Korea ว่าซั่นเด้
เช็ดบ่ปาก ก็จะเช็ดปาก
การกินการอิหยังคันบ่สุภาพกับประทานโทษทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผักเขาเอามากินทั้งหมดเนี่ย
แซ่บดีว่ะเนาะ กินโดนละ
กินหมดนี่จากยายก่อน
เอาโลด กินมาโลด
เว้ย หมูแดงพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ย หมูแดง ว่า
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ผักว่ามันครึ่งกิโลพุ่นน่ะพี่น้อง ผัก
เก็บเข้ามากินเจนน่ะ อู้ เอาน่ะ
เขามักหูบเนาะ คนเกาหลีหูบบ่ได้พี่น้อง มันสิออกหูดัง
หูบ
เขาหูบแห้งๆ เนี่ย ยามกินบะหมี่ น้ำบะหมี่หยัง วุดโลด
หูบไปแล้วด้วยล่ะ เอา
เห็นบ่ได้
ลองก่อนเด้อจ้ะ ลองหูบ
ลองมึงดู ลองหูบมึงดู สิเป็นเกาหลีวะเด้อ
บ่ได้เลย
มันสิเป็นเกาหลี คือสิเป็นเกาเหลาเนาะ เนาะพี่น้อง
บ่ได้ มันจะเป็นเส้นน้ำบ่
เกาหลีเขาสูบอูดเลยเด้อ เขาสูด
บ่ได้
เขาดูดวูบเด้อพี่น้อง โอ้ เฮ็ดบ่ได้
บ่เน้นหมู บ่เน้นหมู เน้นผัก
หมูบ่เหนียวพี่น้อง กำลังพอหย่ำพอเคี้ยว
มันบ่ได้แห้งปานนั้น
บ่ได้ หมูฉ่ำดีอยู่ ครับ
ขาพอดี มีมันนำจักหน่อย
หมูส่วนใดยาย
มีมันส่วนสะโพก
หมูส่วนสะโพก
มีมันพร้อมมันสิแซ่บ เอามาเฮ็ด
นอนต่อพรุ่งนี้
มื้ออื่น
เอา ลาพี่ลาน้องนะเฮาเนาะ
ลาตัว
สำบายดี ฝากคลิปบิ๊กหอยคนบ้านๆ ไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ